แม่คะหนูอยากมีผัวจังเลยอะค่ะ
ลูกว่ายังไงนะ วัยแค่เนี้ย จะรีบมีผัวไปทำไม ดูแม่ก่อนสิ
โอ้แม่รอแป๊บนึงนะคะ นี่เลยมานั่งตรงนี้ก่อนเลยค่ะ
ลูกสาวแม่จะทำอะไรนะคะลูกฮะโอ้ย แม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวงแม่เฝ้าผัวห่วงลูกโอ้ยอีดอกทองอะไรเนี่ย
แต่ลังบุกยังน้องเตแม่ฟ้าฟ้าโอได้เฮของลูกน้อยนำเตนำเฮไป
อุ้ย ร้องเชี่ยเลยเนี่ยฮะ
เพลงมอบความมนคุณให้แก่แม่ไงคะหนูอยากมีผัวจริงนะคะแม่หนูคนเถอะนะเอาไว้เลี้ยงดูแม่ไงเออได้ไหมคะ
No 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 ค่ะลูกสาวเดี๋ยวแม่จะสอนวิธีลูกปัด Tinder ก่อนนะคะก่อนที่จะไปล่าผู้ชายค่ะ
จริงเหรอคะแม่หนูอยากได้ประมาณแบบว่าหุ่นแซ่บๆอะค่ะ แล้วก็ คุยใหญ่ประมาณ7 นิ้ว 9 นิ้วนะคะแม่หนูอยากได้จริงๆนะ หนูคันมานานแล้วสิมากก็เอาไม่อยู่อะค่ะ
โอ้ยลาพันเซลไปคั้นมาจากไหนเนี่ยลูกแม่สอนว่าไงให้เอาแตงกวาแหย่ไปก่อนแย่แย่แย่ให้มันลึกๆแล้วก็เดี๋ยวหายคันเองนะลูกจ๋าแม่ทำบ่อย
หมดหวังแล้วกู
มาเย็ดกัน
แม่กินกับชนเย็ดน่ะ
เป็นบ้าไปแล้วเหรอ
หนูมีอะไรให้ดูค่ะแม่นี่ไงแผนที่เอาดอของหนู
ว้าว น่าประทับใจจริงๆ
ยังไม่หมดนะแม่ นี่พอรุ่งเช้าปุ๊บพระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงหนูจะรีบห่อหีบินไปในป่าแห่งนี้เลยค่ะแม่และหนูก็อยากเข้าไปเอาดอกกับกระรอกด้วยอะค่ะมันเป็นอะไรที่ใฝ่ฝันมานานแล้วค่ะแม่ค่ะ